สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีเมษนะคะ มาเปิดไพ่ดวงภาพรวมนะคะ ในเดือนเมษายน 2565 นะคะ แล้วก็ขอ Happy Birthday นะคะ ให้กับชาวราศีเมษด้วยเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมการทำนายนะคะ ถ้าได้รับพลังงานที่ไม่ดีนะคะคำพูดที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปคิดนะคะ ให้รับเฉพาะพลังงานบวกนะจ๊ะ เราไปดูที่พลังงานนะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะ อารมณ์ของคนราศีเมษกันก่อนเลย เจ้าชายถือถ้วย หกดาบ The Lover Wheel of Fortune พลังงานของ Wheel of Fortune สามถ้วย พระราชินีถือดาบ หก เหรียญ สภาวะอารมณ์นะคะ ความนึกคิดของชาวราศีเมษในเดือนเมษานะ มันเหมือนคุณอะ อยากจะเริ่มออกไปทำอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่อะเหมือนที่เดิมอะคุณรู้สึกแบบ จุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้คุณรู้สึกไม่โอเคนะคะ คุณอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ทำในสิ่งที่คุณรักนะคะ อยากจะเปลี่ยนนะคะ อยากจะเปลี่ยนทิศทางของชีวิตนะคะ ซึ่งมองว่าคุณจะสามารถเปลี่ยนได้ คุณจะได้ไปเจออะไรใหม่ๆ ที่มีความสุขยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้นะคะ ที่ชักนำอะไรใหม่ๆ คุณจะก้าวไปต่อสู้โลกใบใหม่นะคะ พระราชินีถือดาบนะคะ พร้อมต่อสู้พร้อมฟาดฟันนะคะ ไม่ยอมแพ้นะ แล้วก็หกเหรียญนะคะ จะได้รับความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือ จากคนที่คุณเคยช่วยเหลือนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพรวม เรามาดูการเงินของชาวราศีเมษกันบ้าง แปดถ้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ การเงินเงินอาจจะไม่พอ Judgment Empress สามไม้เท้า The Fool The Death The Devil มองว่าเรื่องของการเงินนะจากหน้าไพ่เนี่ย มันไม่ดีเท่าที่คุณคิด นะคะมันไม่ค่อยดีเท่าที่คุณคิดมันมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ค่อยนิ่งไม่ค่อยคงที่มันมีการเปลี่ยนตลอดอะไรที่คุณหวังมันไม่ค่อยได้นะคะแต่ว่า จะมีนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะเป็น บุพการีนะเป็นผู้ประถมทางด้านการเงินนะคะของคุณ ในเดือนนี้นะคะ รวมถึงทำให้คุณเนี่ยมีอิสระทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้น การเงินนะมองว่าอาจจะต้องหารายได้เสริมนะคะ หารายได้เสริม The Fool The Death สามไม้เท้าหาอะไรเพิ่มนะคะจะมาอยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่ได้นะ เพราะเหมือนมันเริ่มจะฝืดเคืองมันเริ่มจากรายรับกับรายจ่ายเริ่มจะไม่สมดุลกัน The Devil The Devil ให้ลดเรื่องการนำเงินไปใช้เรื่องไร้สาระ ถ้าเขียนรายรับรายจ่ายได้ยิ่งดีเลยนะคะ ลดเรื่องการนำไปใช้กับของฟุ่มเฟือยหรือของที่ตามใจตัวเองนะคะตามใจความรู้สึกของตัวเองลดไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องหางานเพิ่มหาอะไรทำเพิ่มอาจจะเป็นขายของออนไลน์ก็ได้นะ เรามาดูเรื่องของการงาน เจ็ดถ้วย สี่ถ้วยโอเค หกดาบ สองเหรียญ พระราชาถือถ้วย พระราชาถือเหรียญ พระราชินีถือเหรียญ การงานนะคะ จากไพ่เนี่ย ถ้าคุณไม่มีตัวเลือกบางคนอาจจะมีตัวเลือกเกี่ยวกับงาน อาจจะมีหลายตัวเลือกเกี่ยวกับงานที่ให้คุณไปทำคุณสามารถเลือกได้ นะคะหรือนะคะ7ถ้วยคือการลำดับเรียงลำดับความสำคัญของงานไม่ได้นะคะงานเยอะ งานยุ่งเหยิงเรียงไม่ได้ไม่ถูกใจ4ถ้วยได้รับงานที่ได้รับมอบหมายที่เราไม่ชอบหรือว่างานที่เราไม่เสร็จอะเราก็เบื่อเรารู้สึกแบบไม่ชอบใจนะคะอยากจะออกไปจากงานก็ได้นะบางคนนะคะ อยากจะออกไปจากงานเดิมนะแต่มันยังทำไม่ได้อะมันยังสองจิตสองใจ เพราะว่ามันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของ การถูกเจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงานไม่ชอบการกระทำของเรานะคะ แล้วก็อาจจะถึงขั้นแบบกลั่นแกล้งได้เพราะฉะนั้น สุดท้ายพระราชินีถือเหรียญนะคะมีความเครียดอยู่นะคะในการงานมีความเครียดความน้อยใจอยู่นะคะ ชาวราศีเมษ มาดูที่เลขนำโชคนะคะ3ใบเลขนำโชคคุณจะได้อะไร เดือนนี้ไม่ค่อยจะอยากให้เสี่ยงโชคเท่าไหร่เนาะ64 34แล้วก็47นะคะ เลขที่ชาวราศีเมษจะลองไปเสี่ยงดูคือ64 34แล้วก็47นะจ๊ะก็ลองไปดูนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามการทำนายในวันนี้ก็จะเป็นแค่ดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปส่วนใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงานความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ